สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับก็พอดีว่าวันนี้นะครับมีภารกิจเราจะไปเช่าพระกันที่สิงห์บุรีนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวสองหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วเนื้อเงินนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูรูปคร่าวๆนะครับ จบราคากันที่ แปดหมื่น บาทนะครับนะผมบอกเจ้าของพระว่าพระเนี่ยขายได้ประมาณอาจจะแสนบวกลบนะครับอยู่ที่ความสวยเดี๋ยวผมให้ดู จากรูปเขาโครงมีโอกาสแท้นะครับนี่ในขณะเล่นอยู่ก็มีไลน์ส่งมา <laughs> ขายเรื่อยๆนะครับก็นี่อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสัวสองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะได้เช่าหรือไม่ได้เช่านะครับเดี๋ยวไปดูองค์จริงกันเลยครับ
เช่าพระเครื่อง ประเมินราคา ให้คำปรึกษา ร้านดีสยามบายเอลำปาง ไอ ดี ไลน์ แอท เอ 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 เจ็ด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  หรือเบอร์โทร หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่หน้าจอ YouTube Channel เอลำปาง Live ลงคลิปทุกวัน แชร์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทย ช่องทาง TikTok กดค้นหาพิมพ์ว่าเอลำปาง จะเต็มไปด้วยคลิปวิธีดูพระและแนะนำการประเมินพระเครื่องอีกมากมาย
ตอนนี้นะครับถึงด่านหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันแล้วนะครับ ตรงนี้มีด่านตรวจความเร็วนะครับนะนี่ก็โดนไป ห้าร้อยนะครับเดี๋ยวหักกับแอดมินไอซ์เลยนะครับนะ ผมบอกแล้วนะครับก็เจอกันแถวปั๊มบางจากนะครับนะ
ผมไปว่า พี่ไม่รู้เรื่องขับกันเลยแต่ถ่ายมาเองได้ได้ได้
ครับ
อืม
นี่นะแบบบ้านๆเลยใช่ไหมพี่
เป็นบ้านแล้วครับ
นี่พี่สุธีนะครับนะ
ครับ
อ้าวแล้วอันนี้อันนี้ของ นึกว่าของพี่ไม่ใช่เหรอ
ไหน
เนี่ยนึกว่าร้านพี่นะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ร้านของพวกกัน
อ๋อพวกกันใช่ไหม
พวกกัน
นี่เป็นเหรียญเจ้าสัวสองนะครับปูบุญเนื้อเงินนะ นะครับนี่ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับนะ แล้วได้อะไรไหมพี่ช่วงนี้
ก็อืมได้ มันเงียบเงียบ อืมผมให้ว่า
โหแต่พี่ถ่ายมาตอนแรกนี่เหมือนกับผิวล้างเลยนะแต่มาดูองค์จริงเดิมนะ
อืมแต่ของเดิม เดิมเลยเดิมเลยอันนี้มันมันไม่ได้อะไรเขาเลยเนี่ยเขาว่า
โหราคานี้มันก็เบียดแล้วนะพี่สุธีไม่ได้อะไรเลยจากเขาเลยเหรอ
ครับผมเขาบอกให้บวกเอง แล้วแต่ว่าไอ้เอนะ
ไม่ เอาเอางี้ละกัน
อืม
ผมบวกให้พี่แปดหมื่นสองละกันเพราะว่าพระเนี่ย พระเนี่ยมันอาจจะขายผมก็ไปไปไปเปิดพูดตรงๆนะเปิดแสนหน่อยๆถ้าเพื่อต่อมาก็เก้าหมื่นแสนก็ขายละ
ใช่
สภาพนี้นะ
ขอตั้งห้าไม่ได้หรอ
โอ้ไม่ไหวจริงเบียดเบียด
<laughs> เดี๋ยวมีมีอย่างอื่นจะส่งให้เออย่างเดียวเลยป้าหลักๆนะ
โอ้เบียดเบียดจริงเบียดจริงอันนี้เบียดจริง
อืม อ่า
เพราะว่าโอ้ยอย่าเลยทองแดงตอนนี้ลงจริงนะ
อีกพันแล้วกันอีกพันแล้วกัน อืม เหรอ
ทองแดงไม่ถึงสามหมื่นละช่วงก่อนสามหมื่นได้
ตอนเนี้ย ใช่เขาเห็นใช่ใช่ราคาเนี่ย
ตอนนี้ทองแดงเหลือประมาณยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไม่เกินนี้คราวแล้วขายกันได้สดไปยี่สิบแปด
อืม
สวยๆเลยนะแต่ช่วงก่อนนะสามหมื่นได้ ช่วงนี้จะพอเพลาลงหน่อย
อันนี้ไปลงไหน
แปดแปดสิบสองแล้วกัน
เฮ้ยขอไปสิบสามไม่ได้เหรอ
โอ้ขอขอแล้วกันพี่สุธี อันนี้อันนี้เบียดจริงเบียดจริง
ได้ได้
ผมเลยบอกพี่ว่า พี่แปดหมื่นถึงผมจบได้ไหมเพราะว่าราคามันเบียดนะ
<laughs> เขาตอนแรกเขาว่าผมก็จะลดจากเขาจะบอกไม่ได้จริงๆเขาก็จะไปขายที่เพื่อนด้วยขายเพื่อนนี่แหละเขาบอกเออแบบเออขอไปขออะไร
อืม
เราพูดไป
อืม อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้แหนบมันหายอืมแหนบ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 
โอ้แหนบหัก อันนี้ก็เป็นเหรียญ พ่อบุญมีพระป่าพ่อบุญมีอย่างนี้ขายได้แพงไหมพี่
เดี๋ยวพระป่า อ่า ก็
ให้ เอฟซีดู
ห้าร้อยหกร้อย
อย่างนี้ก็ยังขายได้ห้าร้อยหกร้อยใช่ไหมอ๋อยังมีราคานะ
อ่าอ่า
นี่ชอบเหมาติดมาบ่อยเหมือนกันนะรุ่นนี้นะผม สี่สามสองเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าผมมีพวกพ่อบุญมีอะไรเดี๋ยวผมส่งส่งให้พี่
ได้ได้ได้
อืม โอ้ อืมก็พอมีครับ โอเคเดี๋ยวโอนให้พี่ สุธีแล้วกัน เป็นแปดหมื่นห้าพันบาทนะรวมเหรียญเคียวเชือกนี้ด้วยอีกสามพัน
ครับผม
ขายได้สามพันหน่อยๆไหนพี่
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวไปลงนั่นเลยไง ลงหรือว่าไลฟ์แล้วเนี่ย
YouTube พี่ YouTube ไม่ไลฟ์พี่
ในเดี๋ยวไปลงในหน้าเพจเลย
อ่า
เดี๋ยวต้องไปตัดต่อพี่
พี่ได้ออกได้ออกกล้องแน่ คนจะได้รู้จักด้วยถ้าเผื่อมาเที่ยวสิงห์บุรีนะ
อืม อืม
มาแวะได้มีร้านพระด้วยอันนี้อันนี้วันนี้เขาเปิดไหมพี่
ไม่เปิดอันนี้ไม่เปิด
เปิด ร้านพระนะครับพระเครื่องปากบางนะครับที่ปั๊มบางจากสาขาสิงห์บุรีใครมีพระแถวนี้ก็มาแวะได้นะนะครับอันนี้ช่วยโปรโมทด้วย กันนิการ พาพันเรืองนะครับ
อ่าครับผม
ให้ดูพระในคอหน่อยไหนๆก็มาละดู ในคอเซียนสายตรงสิงห์บุรีหน่อยครับ
ขออนุญาตนะครับพี่
นี่นี่ขอโทษนะพี่ขอโทษนะ
ครับผม ครับผม ครับ
นี่ครับพ่อกลวยสี่หกสี่นะ ห้าหกร้อย แต่ถ้าเป็นพวกปีห้าสองใช่ไหมที่เป็นหมื่นเนาะ
อ่าใช่ห้าสอง
อันนี้ก็เป็นพ่อบุญมีกระไหลทองนะอย่างนี้ก็หลายหลายพันนะอย่างนี้นะอุ้ยแต่ไม่ค่อยเจอนะกระไหลทองนะ
ห้าสอง อืมบางทีอันนี้เขาเอาแบบมาชุบใช้เอง
อ๋อ
อ่าส่วนมากจะมีแค่เนื้อทองแดงกับเนื้อนวะ
อ๋อทองคำไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อ๋อ โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ส่งมาดูอีกทีแล้วกันพี่ไป
ได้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 โอเคครับผม
เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะพี่ซีเดี๋ยวนี้ไปเช่าพระแถวในกรุงเทพต่อนะครับขอตัวลาแค่นี้ครับขอบพระคุณมากครับจบเรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นแปดหมื่นจริงๆจริงๆจบราคากันที่แปดหมื่นนะเพราะผมบอกพี่แกแล้วนะครับว่าซื้อได้แค่แปดหมื่นถึงผมนะเพราะว่าปกติถ้าจะนั่งหรือว่าจะจะซื้อจะขายอะไรกันนะครับนะจะแบ่งค่าในหน้าต้องคุยกันล่วงหน้าครับผมบอกแกว่าถึงผมมาแปดหมื่นแต่แกบอกว่าทีนี้เจ้าของเขา
ครับสวัสดีครับครับ
เขาให้แค่แปดหมื่นนะครับผมก็ต้องให้ค่าน้ำเขานะครับนะเพราะว่าเป็นการซื้อขายที่ติดต่อ ไม่ใช่เจ้าของผ้าติดต่อมาครับผมโดยตรงนะครับแต่แต่ผ่านในหน้านะครับก็คือพี่สุธีนะครับผมก็เลยให้ไป แปดหมื่นสองพัน บาทนะครับเพราะว่าราคานี้ผมก็ซื้อค่อนข้างจะชิดมากเลยนะครับนะ ถ้าใครมีอย่างนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับนะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับนะนี่ก็เพิ่งกลับจากสิงห์บุรีมานะครับนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากติดตามนะครับคลิปสอนในการดูเหรียญเจ้าสัวรุ่นสองปูบุญวัดกลางบางแก้วปีสามห้าเนื้อเงินนะครับว่าองค์นี้ที่ผมจ่ายไปเกือบแสนนะครับนะ วิธีการดูดูอย่างไรนะครับนะ ก็ไปติดตามนะครับอีกหนึ่ง อี พี นะครับนะ อี พี ต่อไปนะครับนะแล้วฝากติดตามด้วยนะครับนะผมจะทำคลิปสอนให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับนะว่าหลักการดูดูอย่างไรครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถส่งรูปพระมาประเมินและส่งพระมาถึงปุ๊บผมโอนเงินให้ปั๊บเลยครับ ส่วนพิกัดร้านนะครับ
วิธีเดินทางมาร้านดีสยามพระเครื่อง ขับรถไปตามถนนเส้นรังสิตปทุมธานี มุ่งหน้าเข้าปทุมธานี มองไปด้านซ้ายจะเจอกับตึกเทศบาลนครรังสิต ขับรถต่ออีก หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร จะเจอร้าน พี เอ Mobile และร้านศึกษาพันธ์ ร้านดีสยามจะอยู่ตรงกลางใกล้ชิดติดปากซอยรังสิตปทุมธานี ยี่สิบเอ็ด สามารถขับรถเข้าไปจอดด้านในได้ พื้นที่จอดรถกว้างขวาง